กลุ่มบรองดองเปรี๊ยะครับ จะมานำเสนอเรื่องเอ่อ Virtual Classroom อ่า requirement แรกที่เราไปรับมาเนี่ยก็คือเราไปรับมาจากอาจารย์ครับ สิ่งที่อาจารย์ต้องการก็คือเป็นระบบที่ใช้จัดการในห้องเรียน แล้วก็คือสามารถทำการกรอกคะแนน เช็คชื่อได้ก็คือเป็นเป็นเหมือนเว็บ ซึ่งเป็นเว็บของรายวิชานั้นก็เพื่อที่ว่าจะเป็นกรอกวิชา แล้วก็จะมี user ของนิสิตของอาจารย์เขาสามารถเข้าไปแก้ไขกรอกคะแนน แล้วก็เช็คชื่อผ่านหน้าเว็บได้เลย อ่าการเราเรารับ requirement มาเราก็ไปออกแบบการทำงานคร่าวๆมาก็คือได้ประมาณว่าอ่าตอนแรกเข้ามาเจอหน้า login แล้ว user เราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองระดับก็คือเป็น teacher กับ student แล้วพอถ้าอันนี้เป็นไดอะแกรมของ student พอเราเข้ามาหน้าแรกเราก็เจอจะเจอกับ subject select ก็คือเราต้องเลือกวิชาที่เราที่เราจะลงทะเบียนก่อน หลังจากนั้นก็จะมีเป็นระบบ tutorial ก็คือเป็นพวกแนะนำการใช้งานของระบบเรา หลังหลังจากที่เราเรียนรู้เสร็จก็คือจะไปเจอกับหน้า main page หน้า main page เนี่ยก็จะเป็นเหมือนรายวิชาให้เราเลือก แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูในรายวิชา เพื่อที่ว่าจะเข้าไปดูในรายวิชานั้น ว่าอาจารย์ได้ประกาศอะไรไว้หรือเปล่า หรือว่าตอนนั้นสกอร์คะแนนของเราเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับรายวิชานั้น คือจะเป็นส่วนของ scoreboard ส่วน assignment เนี่ยเป็นส่วนของการบ้านก็คือการบ้านอาจารย์อาจจะให้จาก paper หรืออาจจะให้จากอย่างอื่นแล้วอาจารย์ก็สามารถเข้ามากรอกคะแนนได้ ต่อไปถ้าเป็นส่วนของอาจารย์อาจารย์ก็ล็อกอินเข้ามาอาจารย์ก็จะเจอหน้ารายวิชาของตัวเองที่เราสอน แล้วก็คือสามารถกดเข้าไปดูดูในรายวิชานั้นได้ ก็คือจะพอกดเข้าไปก็จะเจอกับหน้าของรายละเอียดของนิสิตต่างๆ ที่ลงลงลงในโปรแกรมในวิชาของตัวเองก็สามารถเข้าไปแก้ไขคะแนนหรือไปเพิ่มลดคะแนนไปเช็คชื่อภายในคาบได้โอเคอ่าหลังจากที่เราทำไปให้อาจารย์ดูอาจารย์เขาก็มี requirement ตอบกลับมาว่า คือไอ้ระบบเนี่ยมันเป็นเหมือนระบบที่มีอยู่แล้วก็คือมันซ้ำกับของเก่าๆ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากได้เพิ่มเติมก็คืออยากอยากได้ให้นิสิตมีความสนใจในเว็บนี้มากขึ้น ก็คือเป็นแรงดึงดูดให้นิสิตเข้ามาใช้ใช้งานในเว็บนี้หรือเข้ามาดูเข้ามาทำอะไรผ่านเว็บนี้มากขึ้น ก็คือต้องการแรงดึงดูด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มเติมมาก็คืออยากให้มีการแข่งขันกันระหว่างนิสิตภายในคลาสเรียนนั้นๆอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นรับ requirement ของอาจารย์เพิ่มเติมมา ผมก็ได้ คุยกับนิสิตว่าอ่าถ้ามีอ่ามีระบบอย่างเงี้ยนิสิตต้องการจะเป็นแบบไหน อันนี้ผมไปรับมาจากรุ่นน้องปีหนึ่งซึ่งเรียนเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม อ่าอาจารย์เขาก็บอกเอ้ยนิสิตก็บอกว่าอยากได้เป็นอ่าอะไรก็ได้ที่ใช้งานได้ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันใช้งานยาก น้องเขาก็เลือกกลับไปใช้ใน Facebook ไปคุยไปสร้างกลุ่มรายวิชานั้นภายใน Facebook เหมือนเหมือนเดิมมันง่ายกว่าไหมอ่าน้องเขาเลยบอกว่าอยากต้องการสิ่งที่มันใช้งานได้ ใช้งานง่าย แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ อยากให้มันมีเป็นเกมมาเป็นส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อเพิ่มแรงดึงดูดหรือความสนใจของน้องมากขึ้น เพราะว่าถ้าเข้าไปเป็นแค่เว็บรายวิชาต่างๆ ไปดูอาจารย์ประกาศต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เราก็เลยน้องก็เลยบอกว่าอ่าอยากได้เป็นเกม คือเกมอะไรก็ได้แต่คือขอมีเกมสักนิดนึงเออให้มันมีดูมีความน่าสนใจเข้าไปทำอะไรได้บ้างเล่นอะไรได้บ้างนิดหน่อย แล้วก็ อ่าหลังจากที่เรารับ requirement มาอีกทีนึงแล้วก็ไปทำระบบของเรา เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวเว็บจริง ๆ ที่เราได้ลองทำขึ้นมาแล้ว ก็คือ อันนี้ก็เป็นหน้า login ก็คือสามารถใส่ username ได้ทั้งอาจารย์และ password แล้ว แล้วก็จะมามีหน้า regis ก็คือเหมือนกับว่าถ้านิสิตเข้ามาเรียนคลาสนี้ครั้งแรกก็ต้อง regis เพื่อที่ว่าจะเข้าไปกรอกข้อมูลของตัวเองครั้งแรกอ่าหน้า regis อันนี้ก็ทำไปแล้ว เราก็สามารถสมัครได้ ตามนี้ก็คือใส่ ไอ ดี ใส่ password เดี๋ยวจะให้ลองโชว์ให้ดูครับอันนี้ก็ใส่ password แล้วก็มีเช็ค password ใส่ first name last name ตามปกติครับอ่าหลังจากนั้นก็กด submit เข้าไป อ่าแล้วทีเนี้ยระบบมันก็จะรับไปแล้วเราก็สามารถ อ่าอันนี้ไอ้ที่เรากรอกเข้าไปเมื่อกี้มันก็จะไปอยู่ในระบบแล้ว เพราะว่าเราสร้าง database ไว้รองรับ ก็คือ คีย์เข้าไป query เข้าไปในใน database แล้ว แล้วพอเราไป login ก็คือมันก็จะมาค้นหาจาก database เดี๋ยวไปหน้า login อ่าอันนี้เราใส่ username ใส่ password นี่เราลองใส่ผิดก่อนก็คือมันก็จะมีระบบเช็คได้ว่าเอออันนี้เป็นผิดก็คือมันจะไม่ไปหน้าต่อไป แต่ยังไม่ได้ทำลิงก์ที่ redirect กลับมาหน้าแรก แล้วอันนี้ถ้าใส่ถูกก็คือจะเข้าไปเป็นหน้า main page นี่ก็น่าจะเป็น main page คร่าวๆของโปรแกรมก็คือสามารถเลือกดู scoreboard assignment อะไรได้ เดี๋ยวกลับไปดูที่สไลด์ อ่ะเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ranking อ่ะเสร็จแล้วมันจะมีหน้าที่เราเลือกได้จะเป็นหน้า Hall of Fame หน้านี้คือจะแสดงเหมือน rank ของนิสิตที่อยู่ในรายวิชานั้น ก็คือสมมุติว่านิสิตเข้าไปทำงานก็จะมี rank ของว่าอ่ะตอนเนี้ยตัวเองคะแนนตัวเองอ่ะเป็นลำดับที่เท่าไหร่แล้วอยู่ rank ไหน เพื่อที่ว่าจะเป็นแรงแรงกระตุ้นให้แบบว่านิสิตที่อยู่ rank ต่ำๆเนี่ย ต้องการต้องขยันมากขึ้นนะ ต้องทำงานส่งมากขึ้นนะ อะไรประมาณนี้ เป็น rank โชว์ ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้หน้า ranking ก็คือโชว์ username ตัวเอง โชว์สกอร์ว่าได้เท่าไหร่แล้วเพื่อที่ให้เกิดการแข่งขันกันขึ้น อ่ะเสร็จแล้ว หน้า teacher ก็จะคล้ายๆคล้ายๆกับระบบที่รับ requirement มาตอนแรกก็คืออาจารย์เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของนิสิตที่ลงในวิชาของตัวเองวิชานั้น แล้วก็สามารถจัดการแก้ไขกับคะแนนของนิสิตได้เพิ่มลดคะแนน แล้วก็สามารถเช็คชื่อผ่านหน้าเว็บได้เลย ก็คือสมมติว่าอ่ะอย่างคาบนี้เข้ามาเรียนตอนบ่ายอาจารย์ก็เปิดหน้าเว็บรอ แล้วก็จะเป็นกดเข้ารายวิชานี้ ก็สามารถเข้าไปกดดูได้ว่าอ่านิสิตนิสิตคนนี้มาก็ไล่เช็คไปทีละคน แล้วก็จะบันทึกเป็นเวลาอะไรก็แล้วแต่เกณฑ์ที่อาจารย์เขากำหนดไว้ อ่ะ อันนี้เป็นหน้า student หน้า main page ของ student ก็คือ เราเนี่ยจะมีตัวละครของนิสิตทุกคน นิสิตสามารถเลือกได้ตอน regis อันนี้เข้ามาก็จะเป็นตัวละครของที่นิสิตได้เลือกไว้ เราก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ คลาส เพื่อที่ว่ามันจะเห็นความแตกต่างของคลาสแต่ละคน อ่ะ อย่างนี้ ก็เราก็จะมีหน้าพวกแสดง status ต่างๆ ของตัวละครนี้ เพื่อให้มันเป็นแนวเกมมากขึ้น แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีโหมดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นโหมด arena เป็นโหมดเหมือนให้นิสิตเนี่ยมาแข่งขันกันก็คือ หลังจากที่เราทำ assignment จากอาจารย์ แล้วอาจารย์ในคีย์คะแนนให้เนี่ย เราก็จะมี point หนึ่งซึ่งเป็น point ของเกม เราจะเรียกว่า arena point ก็คือเป็นเหมือนว่ายิ่ง arena point เยอะตัวละครนั้นก็จะยิ่งเก่ง แล้วตัวละครหนึ่งอ่ะเราจะมีประมาณสี่ชุดตัวละคร แล้วตัวละครหนึ่งอ่ะเราจะแบ่งเป็นประมาณสามคลาส เช่นเรากำหนดว่าอ่ะตอนแรกมาเป็นคลาสเดิมๆก็คือคลาสแบบคนธรรมดาไม่มีอะไรเลย เสร็จแล้วพอเราทำ Arena Point ได้สัก ห้าร้อย เราก็จะตัวละครของตัวนั้นก็จะเปลี่ยนคลาสเป็นทำให้ดูเท่ขึ้น ดูแบบมีอะไรมากขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามีรูปที่ทำไว้คร่าวๆ เป็น เป็นตัวละครต่างๆ เปิดเปิดหน้าธรรมดาก็ได้ อ่ะอันนี้เป็นตัวละครคร่าวๆเช่นเช่นเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็จะได้เป็นตัวละครธรรมดาเลย ยังไม่มี Arena Point แล้วพอเราทำงานส่งไปเรื่อยๆ คะแนนคะแนนในเว็บเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะตัวละครเราก็จะอัปเกรดเป็นอีกตัวหนึ่งเพื่อที่ว่ามันจะเท่มากขึ้น แล้วพอเราทำได้ถึงอีกขั้นหนึ่งที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นถึงขั้นสูงสุด ประมาณนี้ เพื่อเป็นเหมือนทำให้นิสิตเนี่ยอยากทำงานส่งมากขึ้น แล้วยิ่ง Arena Point เยอะก็คือ มันก็จะมี เอช พี เยอะ status มันก็จะเยอะตาม เราก็สามารถไปสู้กับเพื่อนแล้วชนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาสู้คร่าวๆก็เป็นสมมุติว่าเราเข้าหน้าเข้ามาหน้า Arena เนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะสู้กับใคร หน้า Arena พอเราเข้ามาตอนแรกอะยังไม่ใช่หน้านี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนหน้า ranking ก็คือเป็นหน้า ranking โชว์ ranking ของ ranking นี้จะจัดตาม Arena Point ก็คือใครใครทำส่งการบ้านเยอะ ก็จะได้มี Arena Point เยอะก็จะ ranking สูง แล้วยิ่ง rank เยอะก็ยิ่งเก่ง แล้วพอเรากดเข้ามาหน้า Arena เนี่ย เราสามารถดู rank ของตัวเองได้ แล้วเรากดท้าสู้กับเพื่อนอีกคนนึงได้ อย่างเงี้ยผมกดกดเข้ามาท้าสู้กับคนนี้ อ่ะแล้วระบบเราเนี่ยก็จะ การต่อสู้เนี่ยจะคำนวณจาก Arena Point ก็คือยิ่ง point เยอะ ก็ยิ่งชนะ ยิ่งยิ่งเก่งขึ้น ยิ่งมี เอช พี สูงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นหน้าโชว์เราสามารถกด Attack หรือว่าถ้าแบบเราเห็นว่าเราจะแพ้แล้วเราก็กด Give up ได้ Give up ก็คือเรายอมแพ้ เราจะเสีย Arena Point น้อยลง แต่คนที่เราแข่งด้วยจะได้รับ Arena Point มากเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็จะตรงกลางก็จะเป็นโชว์ว่า Player หนึ่ง Attack Player สอง กี่ damage ซึ่งคำนวณจาก Arena Point หลอดข้างล่างจะเป็นหลอด เอช พี อ่าแล้วจะมีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของ scoreboard ส่วน scoreboard เนี่ยมันจะมีสองอย่างคือที่เป็น ranking กับที่เป็น scoreboard จริงๆ ranking ก็คือเราจะคำนวณจาก Arena Point เอามาคิดคำนวณเป็น ranking ส่วน scoreboard เนี่ยจะเป็น scoreboard ของรายวิชานั้นจริงๆ เช่นเราอาจารย์มีให้เราทำเป็น lab หนึ่ง lab สอง lab สามคะแนน midterm คะแนน final scoreboard ตัวนั้นก็จะโชว์เป็น scoreboard ของรายวิชานั้นจริงๆ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเกมอ่ะต่อไปอันนี้จะเป็นระบบ back end ของเว็บที่เราใช้จริงๆ เดี๋ยวจะ
อ่าครับส่วนต่อไปนะครับเมื่อกี้ส่วนเมื่อกี้ครับที่ผมพูดคือมันจะเป็นส่วนของว่าเอ่อขั้นตอนการวางแผนของเราว่าเออเราวางแผนเราวาง flow เราจัดการหน้าตาเราวางขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ ส่วนข้างหลังเนี่ยเราจะเป็นส่วนว่าเอ้ยเรามีการพัฒนาเราเจอปัญหาอะไรแล้วขั้นตอนการพัฒนาเราเนี่ย จากขั้นแรกไปถึงขั้นที่เห็นเมื่อกี้แล้วก็ขั้นที่คาดหวังไว้เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าขั้นแรกนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่างอย่างที่รู้กันว่าไอ้ไอ้เจ้าเว็บ เราการที่เราจะสร้างเว็บหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ภาษาภาษาเว็บถูกไหมครับ ทั้งภาษาเว็บทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน สิ่งที่เราเห็นข้างหน้า เอช ที เอ็ม แอล ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ พี เอช พี อ่าซึ่ง ซึ่งตอนแรกนะครับเราพวกเราก็เอ่อ dev สร้างกันธรรมดาครับก็สร้างเป็นแบบธรรมดาเลยเขียนโค้ด พี เอช พี มี JavaScript มีอะไรง่ายๆครับหน้าแรกข้างหลังเป็น พี เอช พี ไม่ได้ใช้อะไรใช้ editor ตัวเดียวแล้วก็อัพลงโค้ดแล้วก็เล่นเปิดโฟลเดอร์เล่นไม่มีอะไรครับ แต่ เอ่อพอเราเริ่ม สังเกตว่าเอ้ย requirement ที่เรารับมาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเป็นเกมละเราตั้งใจว่าเอ้ยเราจะทำเป็นเกม เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมที่เราเล่นเล่นกันอยู่เนี่ยผมว่าหน้าตาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญครับหมายถึงว่าไอ้ไอ้เจ้าเอ่อ หน้าตาของเกมอ่ะมันต้องดึงดูดต้องน่าสนใจตัวละครต้องเยอะอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งซึ่งในหน้าตาพวกเนี้ยสิ่งที่ตอบโจทย์คือเราต้องใช้เครื่องมืออื่นละเครื่องมือก็คือ framework ที่เราจะเอามาใช้กับพวกภาษาเว็บครับผมซึ่ง framework เนี่ยในงานเนี้ยเราเลือกมาใช้สองตัวครับคือส่วนแรกคือเป็น Bootstrap ตัวที่สองเป็น Laravel ครับ Bootstrap เนี่ยเป็น framework ของเป็น ซี เอส เอส framework ครับก็คือเป็น framework ทางหน้าบ้านเราจะจัดปุ่มเปิ่มตัวละคร slide bar progress bar อะไรพวกเนี้ยเป็น อยู่ทาง Bootstrap แล้วส่วนหลังบ้านเนี่ย Laravel ก็คือเป็นภาษา พี เอช พี ครับซึ่งช่วยให้เรา ช่วยเราจัดการ การ query ข้อมูลหรือว่าไฟล์งานเนี่ยเป็นระบบมากขึ้น เป็นส่วนจัดการอยู่หลังบ้านเราไม่เห็นครับผม ซึ่งอ่าเราซึ่งอันเนี้ยเราก็เดี๋ยวเข้าไปรีวิวสักนิดนึงว่าโอเค Bootstrap เนี่ยเราใช้ตรงส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง อ่าครับผม อย่างหน้าแรกของเราเนี่ยครับ จาก จากที่เราเห็นง่ายๆเลยอย่างปุ่มธรรมดาอย่างเงี้ย ปกติสมมติเรา เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาอ่ะเราก็เราก็สามารถสร้างได้เราก็ทำได้ แต่ว่าเราเนี่ยเออเราเราใช้เจ้าตัว Bootstrap เนี่ยมันก็ซึ่งซึ่งมันก็เป็นแบบ library เป็น class อย่างเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยเอ่อทางหน้าตรงที่หน้าเว็บของเราเนี่ยเราก็ มีหน้าเว็บอันนี้ชื่อไฟล์นี้นะครับ แล้วเราตรงเนี้ยเราก็ใส่ class ไปมันก็มันก็ง่ายสำหรับเราว่าเอ้ยหน้า เอช ที เอ็ม แอล หน้า เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาแล้วเราใส่ class ไปมันก็โอเคแล้วมันก็เป็นอะไรที่สวยๆให้เราสวยๆงามๆให้เราถูกไหมครับ พวกลูกเล่นพวกนี้ก็เหมือนกันเป็นส่วนของ Bootstrap ครับหมดเลย ปุ่มอะไรพวกนี้ครับ อ่า ซึ่งขั้นตอนการติดต่อเนี่ยก็เหมือนเดิมไม่ไม่ต่างกันมาก แต่ส่วนที่วุ่นวายแล้วมีปัญหามากที่สุดในเวลา dev เราเนี่ยก็คือส่วนของ Laravel ครับ ซึ่ง Laravel เนี่ยมันก็เป็นเป็น framework ของเอ่อเจ้า เจ้าตัว พี เอช พี ถูกไหมครับ ซึ่ง พี เอช พี เนี่ยปกติอะภาษาเราอะเราจะสังเกตเห็นว่าเอ้ย เอ่อในหน้า พี เอช พี ของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบ select star อะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ ซึ่งซึ่งมันก็เป็นภาษา พี เอช พี แต่ว่า ไอ้ Laravel เนี่ยมันจะเป็นแบบภาษาที่แบบผมว่ามันกึ่งแบบเหมือนกับเป็นฟังก์ชันเป็น object เป็นผมว่ามันเหมือน Java เลย ซึ่งปัญหาคือเหมือนกับว่าเราต้องมาเรียนภาษาใหม่ เราต้องรู้คำสั่งรู้อะไรของมันถูกไหมครับ ก็อย่างเนี้ยครับ สมมติ query ข้อมูลเราจะหาอย่างเงี้ย select star จาก จากเจ้าจากตารางไหนแถวไหนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งแต่อันเนี้ยเราก็ต้องแบบ user where อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น object เป็นอะไร ซึ่งเวลาสร้างหน้าหนึ่งเราก็ต้องสร้างเราสร้างอะไร ซึ่งมันวุ่นวาย ซึ่งส่วนเนี้ยเสียปัญหาเยอะที่สุด เอ้ย มีปัญหาแล้วเสียเวลาเยอะที่สุดเลย ซึ่ง อ่าเราพอเรามาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มแบบเออเริ่มคล่องขึ้นเริ่มโอเคขึ้นแล้วส่วนต่างๆไอเดียต่างๆมันก็เริ่มผุดขึ้นมาจากความสามารถที่เราใช้งานเจ้าตัวนี้ได้มากขึ้น
อาจากเมื่อกี้ก็คือเป็นโปรแกรมคร่าวๆที่เราได้ ทำขึ้นมาบางส่วนแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งก็กำลังทำอยู่ แล้วในส่วนของ evolution ที่เราวางแผนไว้ก็คือที่เราเตรียมเผื่อไว้ก็คือ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีระบบที่ อาจารย์อาจจะไม่ต้องไป ให้การบ้านเป็น paper แล้ว แต่คือแน่ๆเราจะมีเป็น เมนู assignment ก็คือให้อาจารย์เข้าไปให้ assignment ในในหน้าเว็บเลยก็คือ เช่นสมมุติว่าเป็นวิชาเขียนโปรแกรมของ ของสาขานี้ก็คืออาจารย์อาจจะไปโพสต์โจทย์ให้แล้วให้นิสิตเข้าไปอ่าน แล้วนิสิตก็สามารถอัปโหลดไฟล์ ซึ่งอาจจะเป็นภาษา C C plus plus อะไรพวกนี้ คืออัปโหลดไฟล์ที่เป็น source code ขึ้นไปได้เลย แล้วก็เราก็จะมีเป็น back end ก็คือจะจะมีเป็นระบบ grader ก็คือสามารถตรวจตรวจตรวจโค้ดได้เลยว่าถูกไหม แล้วก็ ถ้าสมมติว่าอาจอาจจะไม่ใช่การบ้านโปรแกรมอาจจะเป็นการบ้าน paper ธรรมดาก็คืออาจารย์ก็ไป ทำเป็น paper แล้วก็ไปโพสต์ไว้นิสิตก็มาเขียนตอบอาจเราอาจจะมีเป็น text ทำ text ไว้ให้พิมพ์ตอบแล้วอาจารย์ค่อยเข้ามาตรวจอีกทีนึง ในส่วนนี้อาจารย์ก็คือต้องต้องตรวจเองแล้วก็ไปกรอกคะแนนเองแต่ถ้าเป็นโปรแกรมเนี่ยเราสามารถทำให้มันมีระบบตรวจอัตโนมัติก็คือพอตรวจเสร็จแล้วมันก็ไปกรอกคะแนนใน ของนักเรียนคนนั้นได้เลย อ่าส่วนแรกคือส่วน assignment อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของ shop shop ก็คือเช่นเมื่อกี้ตัวละครมันมีได้แค่ pattern เดียวก็คือคลาสหนึ่งเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสามสามสามระดับ มันก็คืออาจจะมีความหลากหลายน้อยลง แต่ทีนี้เราจะเพิ่ม shop shop ก็คือเราสามารถเข้าไปเลือกซื้อของให้ตามที่เราอยากได้แบบความสวยงามที่เราอยากได้ประมาณเนี้ยเราก็ตัวตัวละครเนี่ยแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปตามการออกแบบ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วน community community เนี่ยจะเป็นเหมือนหน้าเป็นหน้าโพสต์ให้แบบอาจารย์มาโพสต์คุยกับนิสิตแบบ สมมุติว่าอ่ะโจทย์ข้อนี้ไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้นิสิตมาโพสต์ถามในหน้าเว็บนั้นเลย แล้วก็สามารถเลือกเป็น private หรือ public ได้ว่าจะให้คนอื่นเห็นหรือเปล่า เพราะปัญหาที่เกิดตอนนี้ก็คือ สมมุติว่าน้องมีปัญหา ผมเป็น ที เอ น้องมีปัญหาน้องจะพิมพ์แชทแชทมาถามเฟซใน Facebook โดยตรง ซึ่งปัญหาก็คือแล้วน้องคนอื่นที่มีปัญหานี้เหมือนกัน ก็จะพิมพ์มาถามพิมพ์มาพิมพ์มาถามหลายซ้ำๆอ่ะมันก็จะเป็นผมก็ต้องตอบตอบหลายคนซ้ำๆไป แต่ถ้ามีระบบ community นี้ก็คือให้ไปโพสต์ถามเลยแล้วสามารถเลือกได้ถ้าเป็นคำถามทั่วไปก็เป็น Public ก็คือทุกคนสามารถเข้าไปเห็นได้เลยว่าอ่ะคนนี้ถามอะไรแล้วพี่หรืออาจารย์พี่ ที เอ หรืออาจารย์ไปตอบว่าตอบว่าอะไร เพื่อที่ว่าแบบอ่ะผมสงสัยเหมือนกันจะได้ไม่ต้องไปถามซ้ำเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นพวกโพสต์ต่างๆที่อาจารย์โพสต์เช่น Music หรือว่าอะไรประมาณนี้ก็คือโพสต์จะไปโพสต์ในนี้ได้เลย คือสามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วอย่างเมื่อกี้เช่นนิสิตเข้าไปถามแต่คำถามเนี่ยกลัวคนอื่นกลัวคนอื่นด่าว่าแบบเออตัวเองโง่วะแค่นี้ก็ไม่รู้เราก็สามารถเลือกเป็น private ได้เพื่อที่จะเห็นแค่ตัวเอง แล้วก็อาจารย์กับ ที เอ อันนี้ก็เป็นระบบ community ที่วางแผนไว้ว่าจะเพิ่มในภายหลัง กลุ่มผมก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
เอ่อ requirement มาจากอาจารย์
อาจารย์ท็อปครับ อาจารย์ชลพัฒน์ขอบคุณครับ